เพราะผมเคยป่วย แต่ผมดูแลสุขภาพตัวเองจนดีขึ้น ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยให้คนใกล้ตัวของผมมีสุขภาพที่ดีขึ้น เทียนเหงพร่างตา ผ้าทอกะเหรี่ยง เสนาะเสียงสาละวิน งามถิ่นธรรมชาติ พระธาตุศรีจอม กล้วยไม้หอมเอื้องแซะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอแม่สะเรียง อำเภอที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม และความหลากหลายของชาติพันธุ์ สวัสดีครับ ผมนายภูชิษ ธรรมขันธ์ ปัจจุบันอายุ 66 ปี ทำงานเป็นอสม.มา 19 ปี พื้นเพของผมเป็นคนแม่สะเรียงครับ ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนโต ทำให้ผมคุ้นเคยกับพื้นที่ เป็นความตั้งใจลึกๆส่วนตัวว่าถ้าวันหนึ่งสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านเกิดได้ ผมยินดีที่ทำที่สุด และวันหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสในการทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดของผม ย้อนกลับไปเมื่อ 19 ปีที่แล้ว ผมได้รับโอกาสในการเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ในยุคนั้น ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ สิ่งที่ผมคิดอย่างเดียวก็คือ การเป็นอาสาสมัครในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่บ้านเกิดของผม และอีกเหตุผลหนึ่งคือผมเคยป่วยเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่ผมไม่เคยสิ้นหวัง ผมใช้วิธีดูแลสุขภาพของตนเอง โดยอาศัยการออกกำลังกาย ลดอาหารหวานมันเค็ม คิดบวกเสมอ จนในที่สุดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะของผมก็มีอาการปกติแล้ว ผมจึงมีความตั้งใจอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนในพื้นที่ชุมชนของผมเอง พื้นที่การทำงานของผมคือชุมชนมงคลทอง ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สะเรียงครับ เทศบาลตำบลแม่สะเรียงมีพื้นที่ 1.384 ตารางกิโลเมตร มีจำนวน 1,858 ครัวเรือน มีจำนวนประชากร 2,834 คน ในจำนวนนี้มีผู้สูงอายุมากถึง 846 คน คิดเป็นร้อยละ 29.85 นับว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว ชุมชนมงคลทองเป็นหนึ่งในเก้าของชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สะเรียง มี 118 ครัวเรือน มีจำนวนประชากร 301 คน แบ่งเป็นผู้ชาย 121 คน ผู้หญิง 180 คน ในจำนวนนี้มีผู้สูงอายุสูงมากถึง 105 คน คิดเป็นร้อยละ 34.88 ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพข้าราชการและข้าราชการบำนาญ นอกนั้นค้าขาย เกษตร และรับจ้าง สภาพเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท และมีบ้านเช่าบางส่วน สภาพปัญหาของชุมชนในพื้นที่ที่พบก็คือ คนในชุมชนทั้งวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ จะมีโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 80 คน ป่วยติดเตียง 3 คน พิการ 14 คน ส่วนวัยเด็กเล็กอายุ 0-6 ปีจำนวน 11 คน เนื่องจากเป็นชุมชนเมือง เด็กจะมีพัฒนาการที่สมวัย เดิมทีผู้สูงอายุในชุมชนจะมีการรวมกลุ่มออกกำลังกายด้วยไม้พลอง การรวมกลุ่มทำน้ำหมักชีวภาพ แต่เนื่องด้วยอายุมากขึ้นการออกกำลังกายน้อยลง บางทีก็ออกกำลังกายที่บ้านตามความถนัดของตนเอง คนส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยออกกำลังกาย จึงทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากมาย รวมทั้งความเสื่อมโทรมของร่างกายที่เป็นไปตามวัยของอายุ ก็เป็นอุปสรรคต่อการออกกำลังกายด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมาผมกับเพื่อนๆอสม.ในชุมชนได้ทำโครงการเฝ้าระวังภาวะโภชนาการเด็กอายุตั้งแต่ 0-6 ปี เพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กมีภาวะโภชนาการที่ต่ำหรือสูงกว่าเกณฑ์มากน้อยเพียงใด โครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้พิการ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพจิต เพื่อที่ผู้สูงอายุจะไม่ได้คิดว่าตัวเองถูกทอดทิ้งจากคนในสังคม โครงการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น โครงการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องเกลือไอโอดีน โครงการเจาะเลือดเพื่อหาระดับน้ำตาลในเลือด โครงการพ่นเคมีหมอกควันในชุมชน เพื่อป้องกันยุงลายซึ่งจะนำมาด้วยโรคไข้เลือดออก ผลลัพธ์ของการดำเนินงานก็คือคนในชุมชน ก็ได้รับการบริการด้านสุขภาพมากขึ้น ได้รู้เท่าทันในเรื่องของสุขภาพของตนเอง ได้รู้จักป้องกันตัวเองมากขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ถือว่าเป็นการตั้งรับกับสถานการณ์สุขภาพในพื้นที่มากกว่า ในเรื่องของการทำงาน ผมจะทำงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ซึ่งจะมีการปรึกษาหารือกัน รวมทั้งการขับเคลื่อนแผนงานด้านสุขภาพ โดยมีการประชุมประจำเดือน ทุกเดือนจะมีการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านสุขภาพร่วมกัน แล้วก็เกิดการขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน เนื่องจากคนในเทศบาลตำบลแม่สะเรียงเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว ซึ่งมีผู้สูงอายุสูงถึง 29.85% ที่ผ่านมาการขับเคลื่อนงานเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ จะมีการขับเคลื่อนงานมาโดยตลอด โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลแม่สะเรียง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สะเรียง และเทศบาลตำบลแม่สะเรียง ซึ่งเป็นการตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในส่วนของผมเองที่มีบทบาทความเป็นอสม.นั้น ก็ได้ขับเคลื่อนงานสุขภาพ โดยเริ่มตั้งแต่เด็กวัยแรกเกิดอายุ 0-6 ปี วัยเรียน วัยเด็กโต ซึ่งจะขับเคลื่อนงานผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ โดยได้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆสำหรับเด็กรวมไปถึงวัยทำงาน และวัยผู้สูงอายุ ซึ่งตัวผมเองได้เป็นแกนนำในการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ โดยได้มีการออกกำลังกาย และไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายด้วยการเต้นลีลาศ ต่อมาเปลี่ยนเป็นการเต้นบาสโลป จนในที่สุดกิจกรรมเหล่านั้นก็ได้ยืนด้วยตัวเองภายใต้ชมรมคนรักสุขภาพ นั่นหมายถึงเป็นการส่งต่อ ให้คนในชุมชนที่รักสุขภาพได้ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้ ส่วนในวัยผู้สูงอายุได้ลงพื้นที่โดยทำงานเป็นทีมในการเยี่ยมบ้านส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุ และยังได้ขับเคลื่อนงานสุขภาพร่วมกับเครือข่ายสุขภาพในพื้นที่ เช่น พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัด ซึ่งพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพเหล่านี้จะมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของพระผู้ป่วยในวัด และรวมถึงผู้สูงอายุที่ติดเตียงในชุมชนด้วย ถือว่าเป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดีทีเดียว โดยพระอสวจะร่วมทำงานกับอสมในพื้นที่ อสมในพื้นที่ก็จะมีส่วนร่วมในการทำงานแบบบูรณาการ ร่วมกับเครือข่ายที่ลงมาในพื้นที่ ซึ่งมีทั้งคณะพระที่เป็นอาสาสมัคร เจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้ใหญ่บ้านและอสมในชุมชนนั่นเอง แต่คนในชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่เสลียง อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะมีความหลากหลายทางศาสนา มีทั้งนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ด้วยความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านการแต่งกาย วัฒนธรรมด้านการนับถือศาสนา และวัฒนธรรมด้านอาหารที่มีความแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือคนในชุมชนไม่ค่อยออกกำลังกาย ชอบรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่มีรสหวานมันเค็ม และคนชอบซื้ออาหารปรุงสำเร็จนอกบ้านมาทาน ซึ่งอาหารปรุงสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยสารปรุงรสในอาหารมากมายนะครับ แต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้สูงอายุในระยะยาว ประกอบกับในพื้นที่มีร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเปิดให้บริการตลอดเวลาจึงทำให้คนในชุมชนเนี่ยเข้าถึงบริการได้ง่าย ซึ่งขนมและอาหารในร้านสะดวกซื้อเหล่านั้นจะเต็มไปด้วยน้ำตาล โซเดียม ไขมันทราน แป้ง ขนมกรุบกรอบต่างๆ ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ และที่สำคัญการเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตมากมาย เช่น การดูหนังฟังเพลงที่บ้าน การเล่นไลน์ การเล่น Facebook สิ่งเหล่านี้แหละที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้เล่นมาก จนทำให้คนไม่สนใจที่จะออกกำลังกาย จึงมีโรคประจำตัวมาจากพฤติกรรมความเคยชินที่ทำกันมานาน จนไม่รู้ตัว ในที่สุดก็พบว่าตัวเองเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จะต้องเข้าโรงพยาบาล ทานยารักษาไปตามอาการต่อไป จากสถิติความชุกของโรคในระดับอำเภอแม่เสลียง เราจะเห็นว่าเมื่อปี 2560 จนถึงปี 2564 เราจะพบว่ามีโรคความดันโลหิตสูง จากเดิม 3,956 คน เพิ่มขึ้นมาเป็นอีก 655 คน คิดเป็นร้อยละ 56 โรคเบาหวานจากเดิม 1,188 คน เพิ่มขึ้นมาอีก 176 คน คิดเป็นร้อยละ 14.81 โรคหัวใจและหลอดเลือด จากเดิมมีผู้ป่วย 141 คน พบผู้ป่วยมากขึ้นอีก 56 คน คิดเป็นร้อยละ 30.19 ส่วนโรคอ้วน เดิมเราพบผู้ป่วยอยู่ที่ร้อยละ 31.32 ต่อมาเราพบผู้ป่วยอยู่ที่ร้อยละ 30.19 ก็ใกล้เคียงกับของเดิมไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่ นั่นแสดงให้เห็นถึงความชุกของโรคในพื้นที่ที่นับวันจะมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆ ผมเองในฐานะที่เป็นอสม.ด้านการส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน ก็ได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายมาโดยตลอด โดยเฉพาะการเป็นแกนนำในการจัดหาการอุปกรณ์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหวังที่จะให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งการรวมกลุ่ม ตั้งดนตรีจิตอาสาเพื่อการกุศล ขึ้นมาเพื่อหางบประมาณในการช่วยเหลือแบ่งเบาความเดือดร้อนของผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนและคนพื้นที่ข้างเคียง ครับในเรื่องของ การทำงานขับเคลื่อนเรื่องปัญหาสุขภาพที่ผ่านมาเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่า ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าเราจะสังเกตว่าเราพบผู้ป่วยที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละปีนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้คนประชาชนมีสุขภาพที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องให้เขา มีความรู้เรื่องสุขภาพให้เขาเข้าถึงนะครับ เข้าถึงแล้วก็เข้าใจ นะครับเราสามารถเลือกโต้ตอบสามารถโต้ตอบแลกเปลี่ยนได้นะครับ ในเรื่องสิ่งที่เขาไม่อยากเขาไม่รู้เขาอยากจะรู้เนี่ยพอเสร็จแล้วเขาก็เกิดการตัดสินใจแล้วเลือกที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองในตามที่แนวที่เขาถนัดนะครับ เมื่อเขาเลือกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามแนวที่ถนัดตัวเองแล้วได้ผลดี เขาสามารถจะบอกต่อคนในชุมชนได้นะครับ อันนั้นแหละคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่านะครับผมคิดว่าคนจะมีสุขภาพที่ดีได้ถ้าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ จึงเป็นที่มาของ กระบวนการเรียนรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามหลัก 3 อ 2 ส ที่ผมทำอยู่นะครับ แล้วก็โดยผม มีแนวคิดนะครับ ใช้แนวคิดที่ว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่พึ่งหมอไม่รอยาพึ่งพาตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่พึ่งหมอไม่รอยา พึ่งพาตัวเองครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดที่ดีออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน